สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ฮะเดี๋ยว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 เหมือนจะติดค้างอยู่สองอย่าง แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาให้เล่นหรือเปล่านะฮะ ค้างสองอย่างนี้คืออะไรบ้าง มีป๊อปใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดป๊อปเดี๋ยวนะ ผมเอาตามหมาป่ามา <laughs> ถ้าตามหมาป่ามาก็เล่นแซ่โซ่อีกแล้วนะฮะ ก็ไม่เอาแล้วกัน เออ ดีไหมถ้าตามหมาป่ามามันก็จะมีคาถาหนามคาถาหนามแล้วเล่นคอนสตันเหรอ ก็อยากเล่นอยู่นะ เอาจริงๆก็อยากเล่นอยู่ อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไร หยิบมาก่อนแล้วกันนะ นึกอะไรไม่ออก หยิบอะไรมาก่อน สักอย่าง เอามาสักอย่าง <laughs> เออ มีสายหนึ่งที่ที่ว่าจะเล่นนะฮะ นั่นก็คือหนึ่งป๊อป ป๊อป แล้วก็สองสายกาชาฮะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาหรือเปล่านะ จะออกมาให้เล่นหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวผมล็อกสามชิ้นนี้ไว้ก่อน แล้วก็คิดก่อนแล้วกันนะว่า เฮ้ย จะเล่นอะไรดีนะ ไปกันเลยครับ คิดก่อน เล่นอะไรดี เล่นอะไรดี คือมันก็มีสาย stun นะที่น่าเล่นนะสำหรับ อ่า ริปเปอร์นะฮะ วันนี้เป็นคิวของริปเปอร์ ริปเปอร์สาย stun น่าสนใจ น่าสนใจเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวมันมี Curse Dagger นะฮะ มี Curse Dagger อยู่แล้วก็เลยน่าเล่นนะ แต่ผมว่าไม่อยากจะเน้นน่ะ ไม่อยากจะเน้น เพราะเมื่อเมื่อวานนี้เราก็เล่นคาถาหนามไปแล้วเนาะ เออ เล่นดาบใหญ่เลยไหมล่ะ <laughs> ริปเปอร์สายดาบใหญ่ เดี๋ยวนะ มีแส้ไฟออกมาด้วย แส้ไฟ แส้ไฟ อืม ไม่ใช่ ทำไม ทำไมพูดถึงแส้ไฟเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะฮะ ริปเปอร์ของเรามีสายโอ่ง สายโอ่งนี้เป็นสาย mana สำหรับ Berserker เนี่ยจะมีคาถาหนามนะฮะ สำหรับ Pyromancer เนี่ยก็จะมีคาถามังกรเนาะ แล้วก็มีอะไร Curse Dagger เนี่ยเหมาะกับสาย stun อ่า สาย stun แล้วก็มีล็อกทูน่าล็อบดิปเตอร์ที่เป็นสายดูดเลือดนะฮะ สายดูดเลือด อืม เอาดาบใหญ่กับดูดเลือดเลยหรือเปล่า อันนั้นก็ เอ้ย น่าสนใจเว้ย น่าสนใจนะดาบใหญ่ เล่นดาบใหญ่กับล็อกทูน่าล็อบดิปเตอร์ แล้วก็มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีก เอ่อ มิสเตอร์สตูเกิลเนี่ยมันจะเล่นคู่กับแซโซอยู่แล้วนะ แซโซอยู่แล้ว ครบหรือยัง ผมลืมอะไรไปหรือเปล่า โอ่ง แล้วก็มิสเตอร์สตูเกิล แล้ว เออ มีงูสายพิษ สายพิษสายสัตว์ สำหรับ Berserker มีไหมสัตว์ มันเป็นของท่าไม้ตายฮะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ สำหรับสายสัตว์นะ ที่จะแบบมา combo กับริปเปอร์นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลย ถ้าจะมา combo จริงๆก็จะเป็นสายมังกร Berserker นะ Berserker สายมังกร Berserker แล้วก็เล่นคาถามังกร แต่เราเล่นไปเมื่อวานแล้วฮะ เล่นไปเมื่อวานแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่าถ้าสมมุติแบบมัน มันไม่มีแบบกล่องสุ่มออกมาให้หรือป๊อปออกมาให้ เดี๋ยวผมเล่นเป็นล็อกทุกหน้าล็อบดิปเตอร์แล้วกันนะฮะ หรือหรือหรือ หรือถ้าสมมุติมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ อ่า นี่ โอเค นี่มาพอดี เอ้ย มีขวานใหญ่ออกมา อืม เอาไงดี หยิบขวานมาข้างก่อนนะ reroll หนึ่งทีหยิบอันนี้ออกมาแล้วก็ เอ้ย อันนี้หยิบติดมือ <laughs> ติดมือ อันนี้ออกมา reroll หนึ่งทีครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ มันต้องคิดหลายอย่างเลยฮะ คิดหลายๆอย่าง ยิ่งแบบเกมนี้ยิ่งเล่นเป็นยิ่งต้องคิดนะฮะ ยิ่งคิด คิด คิดว่าสั้น ยิ่งคิด คิดก็เครียด <laughs> คิด คิดแล้วก็เครียดอีกนั่นแหละ เออ คิดแล้วเครียดฮะ อันนี้ เดี๋ยวไว้ก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เล่นอะไรดีอ่ะ อืม เดี๋ยวผมขอดู wave ที่สี่ก่อนแล้วเนาะ ขอดู wave ที่สี่ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าสมมุติกล่องสุ่มไม่ออกหรือป๊อปไม่ออกเนาะ เดี๋ยวเราจะเน้นไปทางนี้กันก่อนแล้วกันเนาะ กันก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ส่วน ฮีโร่ซอสนี้เดี๋ยวผมรวมเป็น รวมเป็นฟอลคอนเบด <laughs> พิมพ์นิยมฮะ เอ้า ไอ้นี่ออกมาสองครั้งแล้วเนี่ย สองครั้งแล้วนะ อืม ไม่เอาฮะ reroll อันนี้ออกมาหนึ่ง อันนี้มาสองฮะ แล้วก็ เอ้า ได้ขวานใหญ่เหรอเนี่ย ได้ขวานใหญ่เหรอ ขวานใหญ่เหรอ อ้าว ขวานใหญ่ก็ขวานใหญ่ฮะ ขวานใหญ่ก็ขวานใหญ่ แล้วก็เวสโซนนี้มันออกมาอะไรเยอะแยะเนี่ย มันได้ไหม อ้าว เดี๋ยวผมหยิบ หยิบมาก่อนแล้วกันนะฮะ หยิบออกมาก่อนแล้วกัน เผื่อว่าจะได้คอสเบดกับเขาบ้างนะฮะ คอสเบด อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค ไปกันต่อครับ มันวางได้ปะวะ วางได้ไหมวะ วางได้ไหมอ่ะ ตึ๊ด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  อืม ถ้าจะยาก ถ้าจะยาก อ่ะ เมื่อกี้รอยเราเด้ง ทำไมเราเด้ง เอาตี้ ตอนนี้ stamina เราไม่พอฮะ <laughs> ดาบมันเยอะเกิน ดาบมันเยอะเกิน เราก็โยนโยนไปก่อนฮะ โยนโยนไปก่อน รวมของไปก่อน รวมของไปก่อนนะฮะ เอาตี้ ตี้ ถ้าสมมุติไม่ได้คอสเบด คอสเบดมันใช้ได้ปะวะ มันใช้ได้ไหมอ่ะ อืม รู้สึกช่องมันจะขาดไปช่องหนึ่งนะฮะ ช่องเหมือนจะขาดไปช่องหนึ่ง น่าจะเล่นไม่ได้ น่าจะเล่นไม่ได้ เออ ถ้างั้นเดี๋ยวเป็น Falcon Blade เหมือนเดิมแหละฮะ เอา Falcon Blade เหมือนเดิม แล้วก็ของที่ผมเล็งไว้ไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นใส่ stun เล่นไม่ได้นะครับ เล่นไม่ได้ เอาอันนี้มา จัสแซดครับ จัสแซดแล้วมีลิ้น มีลิ้นออกมาลิ้นแต่ไม่ได้เล่นนะ เออ เอานี้ออกมาปุ๊บ เอาขายทิ้งไปฮะ แล้วก็ช่องมาเพิ่ม ลิ้นเหรอ เอานี้มาแล้วกัน เอานี้มาแล้วก็ขายนี้ไปหนึ่ง เวสโซนเก็บไว้ก่อนฮะ reroll หนึ่งที มีเกราะ เอิมเอาอันนี้มาแล้วกัน อันนี้มา แล้วก็ reroll อืม เอาไงดีวะ ผมตอนนี้แบบงงมากแล้วฮะ ยังไงดี เอายังไงดี เออเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ขวานใหญ่เหรอ อืม เขวฮะ ตอนนี้บอกตรงๆว่าเขว เขวจริงๆ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีฮะ ไม่รู้จะไปทางไหนดี ผมก็เลยแบบ อ่ะ เดี๋ยวผมเอา Berserker ตามหมาป่ามาก่อน สับเข้าไป ตอนนี้ความเร็วที่ หนึ่งจุดห้า ก็ถือว่าช้าอยู่นะฮะ แต่เราได้ขวานมาไวมากเลยนะ ขวานมาไวมากเลยฮะ ส่วน อันนี้เดี๋ยวผมรอ เอาลิ้นออกมาสองรอบเนี่ย คือยังไง คือยังไงฮะ คือยังไง เอานี้ออกมาปุ๊บ ไหนๆก็ไหนๆฮะ ออกมาแล้วใช่ไหมเอาดึง reload หนึ่งที เอานี้ออกมาฮะ แล้วก็มีตาเลือด ตาเลือด เออ มีถุงมือ ไม่เอา เอานี้มาดีกว่าฮะ reload มีขวานอีกข้างหนึ่งเหรอ อันนี้ไม่เอา แล้วก็โล่ โล่ เอาโล่อยู่ตรงนี้ โล่อยู่ตรงนี้ ลิ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เอาไงดี นี่วางไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ถุงมือตรงนี้ข้างหนึ่ง อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้ตรงนี้ถุงมือ เดี๋ยวรออีกข้างหนึ่งแล้วกันนะฮะ ถุงมือเนี่ยรออีกข้างหนึ่ง ส่วนลิ้นเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ต้องขายออกไปอยู่แล้วนะครับ ขายออกไปอยู่แล้วเพราะว่ามัน <laughs> เกะกะ เกะกะ อ่ะ reload หนึ่งที่ อันนี้มาอีกอันหนึ่งฮะ เราบอกอะไร hero long sword เหรอ ไม่เอา ไม่เอานะฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ reload หนึ่งที นี้วางใส่โล่ไป แล้วก็ oil lamp เหรอ oil lamp เดี๋ยวผมหยิบถ่านมาแล้วก็ล็อก oil lamp ไว้ แล้วไปกันต่อฮะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะมี regen เยอะกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะฮะ เดี๋ยวให้ลิ้นเนี่ยมันเสก regen มา ปึ๊บ โอเค ทีละสามหน่วย ทีละสามหน่วย แต่ผมก็มีแผนที่จะให้มันสร้าง สร้าง heat นะฮะ สร้าง heat ออกมาแทนดีกว่า เอาแล้ว mana เราเกิน mana เกิน ไอ้นี่ <laughs> เฮ้ย mana เราเกินเฉย mana เราเกินนะ เอา เอาไงดี คือเล่นสาย heat ไม่ได้แล้วสิ สาย heat ไม่ได้แล้ว เอ๊ยยังไงดีนะ เอา เอานี้มาก่อนแล้วกัน อ่า เอานี้มา reload หนึ่งที เอานี้ออกมาหนึ่ง อันนี้ยาพิษไม่เอาฮะ แล้วก็ อันนี้วางไว้นี่ reload หนึ่งที มีอันนี้ออกมาอีกหนึ่ง reload แล้วก็ อ่ะ นี้วางไว้นี้หนึ่ง อันนี้วางใส่โล่ไปฮะ แล้วก็หยิบ อันนี้ออกมาฮะ แล้วก็วางของครับ วางของ วางของ อ่า โอเค นี่วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ reload หนึ่งที ถุงมืออีกข้างหนึ่งฮะ ถุงมืออีกข้างหนึ่งราคาสองบาท ขอบาทหนึ่ง บาทหนึ่งเอาเป็นเม็ดนี้แล้วกัน อ่ะ ขายไปซื้อนี้มาฮะ แล้วก็ทำการรวมถุงมือฮะ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ กล่องของขวัญกับป๊อปยังไม่เจอนะฮะ ยังไม่เจอ เพราะฉะนั้นรอไปก่อนนะครับ รอไปก่อนอาจจะไม่ได้เล่นนะ <laughs> อย่าไปหวังมากนะฮะ อย่าไปหวังมาก อ่ะ ตี้ ตีก่อน อ่ะ เรา อันนี้อะไรเนี่ย มานา มานาหรือ regen มานาหรือ regen มานาหรือ regen ป๊อปมันช้า เอ้ย ไม่ใช่ ลิ้นมันช้าฮะ ลิ้นมันช้า อืม โอเค ลิ้นช้า แต่ทีนี้แบบ ด้วยความที่แบบลิ้นมันออกมาสองครั้งไง ผมก็เลยแบบ เออ สักหน่อยไหม <laughs> สักหน่อยฮะ reload หนึ่งที เอาแส้ เฮ้ย ในขวดนี้มาบ่อยอะ เสียแอบเสียดายเหมือนกันนะ แอบเสียดายเหมือนกัน อันนี้ขวดใหญ่ไม่เอาฮะ reload หนึ่งที อืม ขออีกที เอานี้มาอีกหนึ่ง อันนี้มาอีก สอง อันเนี้ย ปึ๊บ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  ทำไมผมเอากบมา เพราะว่า กบมันจะได้แบบ คังคกเนาะ มันจะได้สร้างค่าลักนะฮะ สร้างค่าลัก ไว้ทำไมก็ไม่รู้ครับ ผมก็ยังเป็นปริศนาอยู่เหมือนกัน อันนี้วางไว้นี่ฮะ reroll หนึ่งที อันนี้มาอีกหนึ่งอันฮะ เดี๋ยวผมต้องหาของมารวมกับเขาก่อนฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค ไปกันต่อฮะ มี Falcon Blade แล้ว ตอนนี้ขวานเราความเร็วที่ ศูนย์จุดแปดหก ฮะ ถือว่าไวนะ ถือว่าไวฮะ เอาสับไป สับไป สับไป ตอนนี้เรามีอะไร เอ้ย มีเกราะออกมาเล็กน้อยฮะ มาจากไหนก็ไม่รู้ มาจากไหนก็ไม่รู้ มานาเราขึ้น ยี่สิบ แล้วฮะ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบห้า ไหม มีสิทธิ์ถึง สามสิบห้า นะฮะ มีสิทธิ์ถึง สามสิบห้า เพราะฉะนั้นน่าสนใจมาก เอาโอ่งมาฮะ อืม เอาโอ่งมา แล้วก็เอา อันนี้มาด้วย เอานี้มาอีกฮะ reroll หนึ่งที mana orb อีกเม็ดหนึ่ง เอานี้ออกมาฮะ reroll แล้วก็ยานี้หนึ่งขวด เอามา เอามา อันนี้ก็เอามา เอามาอีก reroll หุ้ย เม็ดใหญ่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ ล็อกอันนี้ ล็อกอันนี้ไว้ แล้วผมจัดของใหม่ กล้วยไม่เอาฮะ กล้วยไม่เอา อืม เม็ดนี้ อ่า นี้วางไว้ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้ผมมี mana orb มาแล้ว มีโอ่งมาแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะเอามา มาสร้าง buff นะฮะ ไม่ได้มาทำอะไร ผมมาสร้าง buff อยากได้ buff ฮะ โอ่ง แล้วทีนี้โอ่งมันมี heat ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ขวานเราก็จะเร็วขึ้นหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า โอเค มี buff ขึ้นมาฮะ มี buff ขึ้นมา มี buff ขึ้นมา เสียดายเราไม่มีเกราะเนาะ เรามีหนามแล้วฮะ มีหนาม เดี๋ยวเอาสับปะรดมาอีก นี่ สับปะรดอยู่ตรงนี้ฮะ จองกันไว้แล้วครับ จองกันไว้แล้ว มี Empower มาด้วย อ่ะ Empower อีกสองฮะ เอาเห็ดพิษ เห็ดพิษออกมาแล้วก็ขายไป เห็ดพิษออกมาขายไป มีชีสมาอีกอันนึงฮะ มีชีสมาที่สอง ชีสที่สามฮะ โอเค พอก่อน <laughs> พอก่อน พอก่อน reroll หนึ่งทีฮะ มี oil lamp อีกอันนึง อืม มันก็น่าสนใจอยู่นะ น่าสนใจอยู่ฮะ แต่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ regen นี่เดี๋ยวผมขายทิ้งไปก่อน หนึ่ง สอง สาม และสี่ฮะ โล่ตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นไปบน เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ กลายเป็นว่าได้ชีสมาเต็มเลย <laughs> ได้ชีสมาเต็มเลย อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ ได้ชีสมา เดี๋ยวเราไปหาตะเกียงมาใช้สักอันแล้วกัน เอาตี้ stamina ไม่พอ stamina ไม่พอ อ่ะ ตีไปก่อน ตีไปก่อน คราวนี้เราไม่รู้ว่า อะไรมันดี ขวาน เอาไอ้นี่ออกไหม Falcon Blade ออกปะ Falcon Blade เราใช้ stamina ก็หนึ่งหน่วยเลยนะฮะ หนึ่งหน่วย อุ้ย buff เราเยอะเลยอะ น่าใช้ เดี๋ยวนะ ผมไปหาไอ้ถุงมือเกาะสักอันก่อน หาถุงมือเกาะสักอันหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้ผมไม่เอาเลย ดึงอันนี้ออกมาฮะ reroll หนึ่งที เอาอันนี้มาอีกฮะ เดี๋ยวถุงมือเกราะ อันนี้เอาออกมา เอาอันนี้เดี๋ยวพอก่อน reroll ถุงมือมา เอาอันนี้ออกมาฮะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก reroll หัวใจมาฮะ หนึ่งดวง reroll อันนี้ออกมา ล็อกอันนี้ไว้นะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ Falcon Blade นี่ผมขายทิ้งเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ สายโอ่งขวาน ใครก็เคย เออ มันมี มันมีเขาเล่นด้วย <laughs> ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกฮะ แต่ทีนี้เราแบบว่า เออ จะเมา buff ไง เมา buff ฮะ เมื่อกี้แล้วผมก็ปฏิเสธไอ้พวก พวกของ skill ทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดเลย อืม อ่ะ โอเค ได้ buff มาเล็กน้อยก็ถือว่าดีนะฮะ ถือว่าดี ถือว่าดี เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตะเกียงไปเป็นตะเกียงอลาดินกัน ตะเกียงอลาดิน ปั๊บ อืม โอเค อันนี้ไม่ใช้ฮะ reload หนึ่งที หาตะเกียงกันก่อน ตะเกียงอยู่ไหนกันเนาะ ตะเกียง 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 อันนี้ อุ้ย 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 อ้าย ของดีนี่ว่า วางไว้ตรงนี้อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก็ได้ มันยังติดกันอยู่ ยังติดกันฮะ อันนี้เกราะ เกราะ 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 อืม โอเค ถ่าน ถ่านวางไว้ข้างนอก <laughs> oil lamp นี่เดี๋ยวอาจจะต้องขายนะ อาจจะต้องขายอันนึง ส่วนกล่องสมบัตินี่ค้อนนี่ขายไปก็ได้ <laughs> ขายไปก็ได้ฮะ แล้วก็ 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 อ่ะ ถ่านนี่เอาไปวางไว้ที่อื่น ก่อน reload หนึ่งที เนี่ย ขึ้นมานี่อีก reload อันนี้ออกมาฮะ เอา นี่ไงหมวกกันน็อกอีกหนึ่งอันฮะ หนึ่งอัน อุ้ย คอนเซปต์ครบฮะ ครบตัดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ reload หนึ่งทีอันนี้ พอละ reload อันนี้มา วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ reload เมื่อกี้ผมจะซื้ออะไรนะ อืม อันนี้อันหนึ่ง อันหนึ่ง อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน รวมของ รวมของไปฮะ จะหาตะเกียงใช่ไหม ตะเกียงอลาดินฮะ ตะเกียงอลาดิน อลาดิน reload อันนี้เม็ดเขียวเม็ดใหญ่ เม็ดเขียวเม็ดใหญ่ป้องกันพิษ อ่ะ ใส่ไว้ตรงนี้ก่อนฮะ แล้วก็หมดแล้วครับ ไปกันต่อฮะ ดูยิบย่อยเนาะ ยิบย่อยครับ ยิบย่อย อืม ตอนนี้เราขวานเราก็ค่อนข้างเร็วนะ ค่อนข้างเร็วฮะ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ครับ ถือว่าดี ฝ่ายตรงข้ามฮะ มีเกราะค่อนข้างเยอะครับ แต่เราก็มี มีอะไร มีแครอทฮะ มีแครอท โอเค ได้ buff ขึ้นมาฮะ เม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งได้ละ เม็ดหนึ่งได้ละ เอาตี้ ตี โอเค เม็ดที่สองได้อยู่ heat ก็เยอะฮะ heat ก็เยอะ เร็วก็เร็ว อุ้ย สบายละ สบายแล้วฮะ เอานี้ออกมาอีกหนึ่งอันฮะ มีมง มงด้วย มงด้วย แต่ไม่เอาฮะ อันนี้ออกมาก่อน วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ฮะ แล้วก็เม็ดสีแดง เม็ดสีแดงเก็บไว้ก่อน reload หนึ่งที เม็ดสีชมพู อันนี้วางไว้ตรงนี้ เอ้ย ตะเกียงมาแล้วฮะ ตะเกียงมาแล้ว วางไว้ตรงนี้ oil lamp อันนี้ขายทิ้งไปฮะ แล้วก็ reload หนึ่งที อืม อันนี้คืออะไร อุ้ย ตามืด ไม่เอาฮะ reload หนึ่งที อันนี้พอแล้วมั้งสองขวด สองขวดพอแล้วฮะ พอแล้ว พอแล้ว reload mana orb ครับ อีกหนึ่งเม็ด อีกหนึ่งเม็ด วางไว้ตรงนี้ แล้ว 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 เหลือตังสิบบาท reload อุ้ย เม็ดหนึ่ง เอาวางไว้ตรงนี้ฮะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะได้แบบได้ buff เพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวเราเรามาดูกันฮะว่าตะเกียงเราจะปลุกเสกกันได้ไหม ตอนนี้มี luck สอง luck สี่ luck สี่มีหนามสามหนามสี่ละ ห้าหกหกหนามอีกอันนึง โอเค ปลุกเสกได้อยู่ฮะ ปลุกเสกได้อยู่ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาเลย อันนี้เม็ดนี้โอเคพอดีเลยฮะ พอดีเลยเม็ดสีฟ้า เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน ไอ้ตัวนี้ยิ่งตียิ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดเยือกแข็งฮะ น่าสนใจวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เม็ดนี้วางไว้หนึ่ง อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ฮะ แล้วก็ ขวดยา วางไว้นี่หนึ่งนี่สองครับ เอานี้ปลดประจำการได้ เดี๋ยวผมหาหมอนข้างแล้วฮะ หาหมอนข้างหมอนข้างอ่ะรีโลฟันฟันนี่แพ็กฟันนี่แพ็กอ่ะเดี๋ยวผมหาอีกสักสองอันก็ได้ ตัวอันนี้ อันนี้วางไว้นี่ก็ได้ อ่าเม็ดแดงขายทิ้งไปฮะ มันจะได้ลดลดไปหน่อย ลดลงไปหน่อยฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ รีโลหนึ่งที อืม เมื่อกี้ผมบอกบอกจะหาอะไรนะ จะหาอะไรนะ เอ่อ หาตะเกียง ใช่ไหมนี่ไง อยู่ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ตะเกียงเม็ดที่สองครับ ตอนนี้เรามีค่ารัก ค่ารักเนี่ยมันได้จากน้องกบนะ กบสองตัวนี้นะฮะ กบสองตัวนี้หนามเราก็มีจากสับปะรดนะครับ โล่เนี่ยพอละเราได้ไดเวอร์มาก โอเคปลุกเสกได้ฮะ ตอนนี้ damage ขึ้นไปร้อย ร้อยกว่า ร้อยกว่าฮะ มาวิลิ้นรอบที่สาม ลิ้นรอบที่สามอ่านี่มาอีกครับ แล้วก็เม็ดนี้วางตรงนี้เลย เอาแลมขายทิ้งไปฮะ reload หนึ่งที อืม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมบอกจะหาอะไรนะ Fanny Pack Fanny Pack กระเป๋า นู่นนี่นั่น กระเป๋าตัวนี้ตัดเลือดร้อยหนึ่งแล้วฮะ โล่เกราะมา mana orb มีอันนี้ใส่ที่ ใส่ที่ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ โอเค เดี๋ยวเขารวมก่อนนะ ให้มันรวมกันก่อน reload หนึ่งที ขออีกอันนี้จะทำให้ Falcon Blade เอ้ยไม่ใช่ Battle Rage ยานนานขึ้นนะฮะ นานขึ้น อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ เร่งความเร็วโอ่งนิดนึง อันนี้ขายไปฮะ mana orb วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ทานอีกอันหนึ่งแล้วมันมันได้ใช่ไหม มันได้ไหม ได้ ไป ไปกันต่อฮะ ตอนนี้ตัดเลือดฝ่ายตรงข้ามนี่หายห่วงแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมอยากได้แครอทเพิ่มนะฮะ เอามาแทน เอามาแทนชีสก็ได้ เกราะมี โล่มี luck ไม่มีฮะ luck ไม่มี หก เจ็ด โอเค ปลุกเสกไปรอบนึง ตีหูยแรงนั้นเดี๋ยวร้อยแปดสิบเลยเหรอ ร้อยแปดสิบเลยฮะ อือหือ ร้อยแปดสิบเลยแล้ว โอ้โห นี่เม็ดใหญ่เบ้อเร่อเลย สองเม็ด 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 เอ่อ ส่วน oil lamp อีกอันหนึ่งใส่ไม่ได้แล้วฮะ ใส่ได้แค่สองอัน ใส่ได้แค่สองอัน ตอนนี้คือแบบผมแน่นไปหมดแล้ว แน่นไปหมดแล้วฮะ อือฮึ เดี๋ยวผมต้องหากระเป๋ามาเพิ่ม เดี๋ยวขอเวลาหาของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เรามีชีสเยอะอยู่แต่ทีเนี้ยผมอยากได้พวกอย่างอื่นมากกว่านะแต่ไม่เป็นไรฮะตอนนี้ขวานผมนี่แบบค่อนข้างดีอะตอนนี้มีค่ารักค่ารักค่าโอเคปลุกเสกไปแล้วหนึ่งทีฮะปลุกเสกไปแล้วหนึ่งทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหรอบที่สองฮะแรงไหมแรงโอ้โหร้อยยี่สิบร้อยแปดสิบโอ้โหแรงจัดเลยอะแรงจัดเลยฮะแล้วมีตาใบไม้ออกมานี่ wave ที่เท่าไหร่สิบหกฮะสิบหกแล้ว mana orb พอแล้วมั้งพอแล้วพอแล้วพอแล้วอันนี้เอามาแทนไว้ตรงนี้อ่าถ่านขายทิ้งไปฮะถ่านขายทิ้งไปอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะดึงอันนี้ออกมาเดี๋ยวผมก็หาของใส่แป๊บหนึ่งนะฮะโอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะได้เม็ดม่วงใหญ่มาอีกแล้วเนี่ย <laughs> เม็ดม่วงใหญ่ตัดเลือดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่ตัดเลือดไปเกือบสองร้อยแล้วมั้งเนี่ยร้อยสี่สิบ แปดสิบ สองร้อยแล้วอ่ะอาตี้ปลุกเสกมาได้หนึ่งทีได้สองทีโอเคปลุกเสกเต็มแล้วปึ๊บหุ้ยสองร้อย สองร้อยสามสิบหกขวาน damage สองร้อยสามสิบหกแล้วผมหาอะไรอยู่ผมหาเม็ดฟ้าใหญ่ <laughs> อยากได้อ่ะอยากได้ฮะเอออยากได้เม็ดฟ้าใหญ่จังเลยอืมหาเม็ดฟ้าใหญ่ได้จากตรงไหนดีนะเดี๋ยวไอ้กล่องสมบัติยังไม่ได้ขึ้นไปลืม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 อันนี้ไม่เอาแล้วไม่มีช่องวางฮะรีโลเม็ดนี้เม็ดนี้เว็บที่สิบเจ็ดแล้วมันรวมไม่ทันละแต่เดี๋ยวหาหาของไปเรื่อยๆฮะหาของไปเรื่อยๆรีโลอันนี้มาอีกอันหนึ่งผมจะวางไว้ตรงไหนได้บ้างวางไว้ตรงนี้ได้นะค่อยๆแซมไปนะฮะค่อยๆแซมไปเพราะว่าของพวกนี้มันจำเป็นจะต้องแบบเน้นความเร็วเน้นเน้นความเร็วให้เขาฮะกบอีกตัวหนึ่งก็น่าสนใจแต่ไม่มีที่วางนะรีโหลดหนึ่งทีโอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะเอ้าเดี๋ยวลืมเอากล่องลง <laughs> ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายดาบใหญ่น้องหมาฮะเอาใครจะแรงกว่ากันมาตอนนี้เกาะเรามีนะฮะเนี่ยจากไอ้ตาเจ้าตาถุงมือเรานี่แหละถุงมือเราฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บฝ่ายตรงข้ามก็สับหูยสองร้อยกว่าเราร้อยกว่าเหมือนกันร้อยกว่าสองร้อยกว่าเหมือนกันนะไม่ธรรมดาเนี่ยสู้กับดาบใหญ่ damage ร้อยแปดของเรา damage สองร้อยกว่า damage เราสองร้อยกว่าเพราะเรามีปลุกเสกนะฮะปลุกเสกช่วงนี้มาค่อนข้างแบบเริ่มเริ่มชินมากขึ้นป๊อปมา wave สุดท้าย <laughs> ป๊อปมา wave สุดท้ายฮะเอาไงดีเราเอาไงดีเอาไงดีป๊อปมา wave สุดท้ายฮะป๊อปมา wave สุดท้ายเฮ้ยอืมป๊อปมา wave สุดท้ายอ่ะเอาไงดีเอาไงดีติ๊กตอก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 เล่นไหมลองปะล่ะเออไหนๆผมก็แบบชนะเยอะมาแล้วฮะป๊อปแต่แอบเสียดายอยู่นะป๊อปมันมีแค่ตัวเดียวฮะวางไว้ตรงนี้หนึ่งสองครับแล้วก็สามแล้วก็สี่โอ้โหป๊อปผมป๊อปผมฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับหนึ่งเดี๋ยวนะผมต้องวางไว้ตรงตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งครับนี้หนึ่งอ่านี้วางไว้ตรงนี้แทนนะหนึ่งและสองครับแล้วก็อะไรอีกออยแลมอยู่ตรงนี้ถุงมืออยู่ตรงนี้เจาะเกราะขึ้นไม่ได้ฮะเจาะเกราะขึ้นไม่ได้แอบเสียดายอยู่แอบเสียดายอยู่แล้วก็นี่ไง อืม โอเค อันนี้วางไว้ วางไว้ตรงนี้ได้ วางไว้ตรงนี้ได้ ตราหมาป่าฮะ ตราหมาป่า อันนี้ขึ้นไปครับ หนึ่งและสองฮะ ช่องเหลือ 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 อืม อืม โอเค ประมาณนี้ฮะ ที่เหลือเก็บไว้ตรงนี้แหละ เก็บไว้ตรงนี้ฮะ นี่ป๊อปนะ ป๊อปนะ เดี๋ยวเรามา test กันฮะ ว่าถ้าสมมติป๊อปมีตะเกียงเนี่ย มันจะแรงขนาดไหนนะ ป๊อป damage สี่หน่วยฮะ สี่หน่วย โอเค mana ขึ้นมาแล้ว สิบสอง สิบหก ฮะ ความเร็วขึ้นไป ขึ้นไปจับไม่ทัน ศูนย์จุดห้า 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 mana มา ลักมา ลักมา หนามา โอเค ปลุกเสกได้ฮะ ปลุกเสกได้ ตอนนี้ damage เท่าไหร่แล้ว เก้าสิบ เก้าสิบหก ร้อยแปดสิบ ร้อย เดี๋ยว ป๊อป damage ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบห้า ป๊อป damage ร้อยแปดสิบห้าครับ คือ buff มาเต็มอ่ะ buff มาเต็มฮะ เจอตะเกียงอลาดิน เออ ก็แอบเสียดายนะ มันมา wave สุดท้ายฮะ นี่ผมเล่นให้เล่นเล่นให้แล้วนะ เออ เล่นให้แล้วนะ โอเค ไป ขออีกครั้งแล้วกันนะ ลดความเร็วไปที่ ศูนย์จุดห้า ครับ พอดีว่ามือผมมันจี้ไม่โดนนะ มันไปจี้โดนพวกไอ้ corrupted ดาวไอ้ความเร็วอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า ฮะ ศูนย์จุดห้าห้า น่าจะสุดละ น่าจะสุดละ โอ้โห mana mana สามสาม สามห้า โอเค เนี่ย เปิดไป เปิดปุ๊บ ปลุกเสก ปลุกเสกปั๊บ damage แปดสิบสี่ แล้วฮะ แปดสิบสี่ damage ห้าสิบหก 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 ร้อย ร้อย โอ้โห แรงอ่ะ แต่ก็แอบเสียดายนะ ผมอยากเล่นป๊อปที่ที่ Ranger นะครับ ป๊อปที่ Ranger เนี่ยน่าจะเร็ว ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลดลดลดมาหน่อย มันมองไม่ทันนะ ฝ่ายตรงข้ามเป็นเกราะมูลฮะ เกราะมูลสายปิดตาครับ ปิดตาแต่เรามี มีค่ารักไหม มี มี เก้า เจ็ด โอเค ปลุกเสกเรียบร้อยฮะ ปลุกเสกไปแล้วสอง โอ้ เจ็ด เจ็ด หก ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า ฮะ ต้องรอเลือดแล้ว เลือดเขาฮะ แปดสิบ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ ฮะ อืม ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งป๊อปมันไม่เสียไอ้นี่นะ stamina ครับ ไม่ ไม่ต้องใช้ stamina ด้วยนะ แต่ถามว่าวันนี้มันโอเคไหมก็ ผมว่ามันค่อนข้างดีนะ แต่ไออุปกรณ์ที่ใช้เร่งความเร็วของมันไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีเลยก็แอบเสียดายอยู่ แอบเสียดายอยู่ แต่ผมมีเนี่ยโทปาสแหละ โทปาสเม็ดใหญ่สองเม็ดเนี่ยโอเคแล้วนะ ตีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ฮะ buff เรา buff เรา สามสี่ สามห้า โอเค เปิดไปแล้วกี่กี่อันก็ไม่รู้อะเปิดร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ นี่คือพลังของป๊อปฮะ เสียดายที่มันมา wave สุดท้ายแต่ก็เล่นให้แล้วนะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ